สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมนิเทศและติดตามการจัดสอบปลายภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ว่าที่ร้อยเอกวิสารปัญญชุน รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมนิเทศและติดตามการจัดสอบปลายภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ในพื้นที่สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้กรุงเทพมหานครจำนวน 2 แห่ง ได้แก่ 1. สนามสอบวิทยาลัยปิ่นมณฑล สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้เขตทวีวัฒนา กรุงเทพมหานครโดยมีผู้เข้าสอบรวมทั้งสิ้น 289 คน แบ่งเป็นระดับประถมศึกษาจำนวน 15 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 102 คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 172 คน 2. สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้เขตบางแค โรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์ทวีวัฒนา ในพระราชูปถัมภ์มีผู้เข้าสอบรวมทั้งสิ้น 612 คน แบ่งเป็นระดับประถมศึกษาจำนวน 37 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 250 คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 325 คน รวมทั้งสิ้นจำนวน 612 คน นอกจากนี้ว่าที่ร้อยเอกวิสารปัญญาชุนได้เข้าตรวจเยี่ยมพร้อมทั้งให้กำลังใจบุคลากรและเจ้าหน้าที่ณศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้เขตทวีวัฒนา โดยมีนางอัญชลีปสันตา รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้กรุงเทพมหานคร พร้อมคณะให้การต้อนรับและร่วมสนับสนุนภารกิจในครั้งนี้